สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญนะคะคันรถสวยย่านมีนบุรีวันนี้เอิญจะพาทุกคนมาดูรถคันนี้เลย Ford Ranger นะคะ สองจุดสอง ปี สิบแปด นะคะคันนี้นะสวยเดิมทั้งคันกระบะสี่ประตูสีดำนะคะพร้อมกับตัวรถนะคะเลขไมล์เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะราคาคันนี้อยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์มีเครดิตไม่มีเครดิตนะคะโทรมาสอบถามรายละเอียดกับเอิญก่อนได้นะคะถ้าเกิดติดเครดิตบูโรนะคะแต่ปิดแล้วนะของเอิญขอขั้นต่ำสามเดือนนะคะก็สามารถออกรถได้เลยนะคะครบเก้าสิบวันนะคะก็สามารถออกรถได้จบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้ก่อนพาทุกคนมาดูนะคะเอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะเดี๋ยวจะพามาดู body นะคะ body ภายนอกภายในตัวรถกันเลย สำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมไฟคู่หน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ในส่วนของกรอบดวงไฟเดิมๆแบบนี้เลยนะคะให้เห็นกันเลยนะว่าสวยจริงเดิมจริงนะคะโลโก้นะคะของตัว Ford อยู่ตรงกลางมีในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะเป็นแบบรังผึ้งแบบนี้เลยสวยเดิมทั้งคันแน่นอนนะคะถัดมานะคะนี่มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยเลยนะคะสวยจริงเดิมจริงนะคะพร้อมกับตัวไฟคู่หน้านะคะไม่แตกไม่ชำรุดเลยนะซุ้มล้อนะคะก็จะได้เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยมาพร้อมกับตัวล้อนะคะเป็นล้อแม็กสีดำนะคะของออโต้นั่นเองนะคะในส่วนของตัวล้อแม็กคันนี้แต่งมาให้จากเจ้าของคนเดิมหัวน็อตหกรูได้ยางปีใหม่ด้วยนะคะเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยสวยจริงเดิมจริงนะคะสำหรับตัวรถนะคะ Ford คันนี้เลย สองจุดสอง นะคะคันนี้เป็นตัว หก ออโต้นั่นเองนะคะพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดฟิล์มมาให้รอบคันคิ้วกันสาดรอบคันนะคะด้านบนหลังคาเขาก็ติดในส่วนของตัว rack ด้านบนหลังคามาด้วยแบบนี้เลยเดิมๆนะคะรถสวยจริงเดิมจริงนะคะต้องแนะนำเลยนะควบคุมการใช้งานเป็นกุญแจแบบนี้เลยนะคะถัดมานะคะคันนี้ติดในส่วนของตัว roll bar มาให้ด้วยนะคะติดด้านหลังมาให้ด้วยซุ้มล้อไม่แตกไม่ชำรุดเลยนี่ด้านท้ายนะคะมาพร้อมไฟท้ายที่ติดกรอบมาให้ด้านหลังนะคะด้านหลังเขาก็จะมีกรอบนะคะในส่วนของตัวกรอบดวงไฟไฟท้ายเป็นแบบหลอดไส้ฮาโลเจนนะคะด้านหลังตัวรถมีโลโก้นะคะของตัว Ford อยู่ด้านท้ายนะคะพร้อมกับกล้องด้านหลังด้วยนี่มีกล้องด้านหลังมาให้ด้วยนะคะแล้วก็คันนี้เป็นตัว Ford Ranger นะคะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังช่วยในการถอยอีกสี่จุดนะเดี๋ยวลองเปิดด้านหลังให้ดูกันนะคะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะของตัว Ranger นะคะที่เปิดด้านท้ายถือว่าสวยมากเปิดด้านหลังแล้วนะคะสำหรับด้านท้ายคันนี้เรามาดูโครงสร้างรายละเอียดตัวรถกันนะคะเม็ดอาร์คโครงสร้างเรียงกันสวยๆหัวน็อตมาร์คแต้มสีจากโรงงานยังอยู่ครบแบบนี้เลยหัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดนะคะนี่ น็อตเดิมไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดนะคะ ต้องบอกก่อนว่ารถเพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่ได้แบบว่าทำความสะอาดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเกิดว่าคันนี้นะคะอีกไม่นานรับรองว่าสวยกริบกว่าเดิมแน่นอนนะคะสำหรับตัวรถคันนี้เลย เรามาดูรายละเอียดโครงสร้างกันต่อนะคะ นี่ท้ายนะคะเม็ดอาร์ครูกลมๆแบบนี้เลยนะ ให้เห็นเลยนะคะว่าเดิมๆแบบนี้เลย นี่ น็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดแบบนี้เลยนะคะ สวยกริบไฟด้านท้ายไม่แตกไม่ชำรุดไม่ร้าวเลยนะ นี่แม็กไลเนอร์นะคะ ไม่ช้ำเลยสำหรับตัวบอดี้นะคะ Ford กระบะสี่ประตูปี สิบแปด คันนี้เลยนะ เดี๋ยวพาทุกคนนะคะไปดูบอดี้ภายในตัวรถนะคะ ของคันนี้กันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูบอดี้นะคะ ภายในกันเลย พามาชมภายในตัวรถกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวออปชันที่แผงประตูด้านข้าง กระจกบานเลื่อนออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มาพร้อมกับรายละเอียดนะคะ สีดำตัดตะเข็บด้ายสีเหลืองแบบนี้เลยนี่ไฟฟ้าทั้งคันเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกนะคะ มีมาให้เรียบร้อยพร้อมกับตัวควบคุมนะคะ ตัวไฟนะคันนี้จะเป็นแบบหมุนแบบนี้เลยนี่ ก็จะมีทั้งไฟหรี่ไฟสูงนะคะคันนี้จะใช้เป็นแบบหมุนนะคะ พร้อมกับตัวกระจกนะคะพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเลนกระจกได้นะ เดี๋ยวลองขึ้นมาดูภายในกันนะคะ ก่อนขึ้นต้องบอกก่อนว่าเบาะคันนี้เป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้ายตะเข็บสีส้มตัดสีดำนะคะ มาพร้อมกับโลโก้สลักไว้ให้นะคะ แบบนี้เลย เบาะไม่ยุบไม่ย้วยไม่ช้ำเลยนะคะ ไม่ชำรุดให้เห็นกันเลยนะว่าภายในตัวรถเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ลองขึ้นมานั่งให้ดูกัน นี่ สำหรับคันนี้นะคะก็มีแอร์ให้นะคะ ปรับเป็นออโต้เลย ตัวแอร์นะคะ ตั้งค่าเปิดเป็นออโต้ได้เลยนะ แล้วก็ วิทยุนะคะอันนี้ แล้วก็ตัวแอร์นะคะ ตั้งค่าเป็นออโต้ได้เลย นี่ แอร์นะคะ เป็นแบบออโต้นะคะ พร้อมกับตัวรถนะคะ ที่จะได้ของคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นจอทัชสกรีนมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีบลูทูธเชื่อมต่อได้ปกติดีนะคะ รับสายวางสายได้เลย พร้อมกับตัวเพลงนะคะ ของคันนี้ก็ตั้งค่าเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้เช่นเดียวกัน นี่ มาพร้อมกับตัวพวงมาลัยนะคะ ที่จะได้เป็นมัลติฟังก์ชันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ สามารถรับสายวางสายเพิ่มช่องเปลี่ยนช่องได้เลยนะคะ คันนี้ครอบคลุมออปชันมาให้ครบมากๆนะคะ พร้อมกับโลโก้ของตัว Ford นะคะ แล้วก็มีถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้ด้วย นี่ หน้าปัดตัวรถนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ได้รถคันนี้เป็นหน้าปัดดิจิตอลแบบนี้เลย ราคาของคันนี้นะคะ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เป็นตัว Ford Ranger สองจุดสอง ขับเคลื่อนสองล้อเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะทุกคน ได้รถปี สิบแปด สีดำนะคะ เครื่องดีเซลนะ สนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดกับเอิญได้ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หกเก้า สามแปดแปดสี่ ได้เลย สามารถแอดไลน์นะคะ สอบถามรายละเอียดกับเอิญเพิ่มเติมได้เลยนะ คันนี้เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ จะมีกล้องนะคะ ด้านหลังมาด้วย นี่ กล้องพร้อมเซ็นเซอร์มีให้ครบนะคะ พร้อมตัวกันลื่นนะคะ ก็มีมาให้ที่ชาร์จแบตนะคะ สิบสอง วี ก็มีมาให้ทั้งสองฝั่งเลย มาพร้อมกับคอนโซลด้านบนนะคะ รายละเอียดของถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กนะคะ ก็อยู่ครบแบบนี้เลยนะ ที่เก็บของเก็บสัมภาระนะคะ ก็จะอยู่ด้านล่างนะคะ ของคันนี้เลย นี่ มีที่เก็บของกดของขนของ มีมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีตรงคาร์บอนนะคะมาให้ด้วย ที่ปิดเปิดประตูรถนะคะ ก็อยู่ครบเพดานด้านบนนะคะ ก็จะมีไฟส่องแผนที่มาให้หนึ่ง สองดวง อ่า มีที่ใส่แว่นตามาให้ด้วยนะคะ อีกหนึ่งจุดพร้อมกับตัวที่บังแดดก็จะมีกระจกพร้อมไฟออโต้นะคะ ติดปกติดีนะ นี่ด้านหลังตัวรถนะคะ ไม่ช้ำเลยนะคะ เบาะหนังสีดำตัดสีส้มนะคะ เดินหน้าตะเข็บสีส้มพร้อมตัวเบาะนะคะ ไม่ยุบไม่ย้วยไม่ช้ำไม่มีร่องรอยของการฉีกขาดใดๆนะคะ สภาพสวยเดิมทั้งคันแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้มีที่วางแก้วสองฝั่งของตัวรถเลยนะคะ พร้อมกับตัวเกียร์ ได้เกียร์ออโต้เป็นแบบถุงนะคะ หุ้มไว้แบบนี้เลย นี่ มีช่องเสียบสาย ยู เอส บี สองจุดเลยนะคะ สวยจริงเดิมจริงทั้งคันนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูห้องเครื่องยนต์คันนี้กันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน พาทุกคนนะคะมาดูห้องเครื่องของคันนี้กันนะคะ คันนี้เป็นเครื่องดีเซล สองจุดสอง นะคะ พร้อมกับฝาครอบเครื่องเดิมๆแบบนี้เลย ตัวเครื่องของคันนี้นะคะ สติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบนะคะ ไม่มีรอยงัดแงะแกะเกาใดๆนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลย สติกเกอร์รายละเอียดของตัวรถนะคะ น็อตเดิมไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดนะคะ หัวน็อตเดิมๆแบบนี้นะ ควบคุมด้านหน้านะคะ เขาจะมีโช้คพยุงให้นะคะ ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน นี่น็อตเดิมไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเลย หัวน็อตเดิมไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอด มีแผ่นกันความร้อนมาให้ ฝากระโปรงหน้าเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ นี่คันนี้รถสวย สวยมาก หัวน็อตเดิมไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเลย มาร์กแต้มสีนะคะ จากโรงงานก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะ ให้เห็นรายละเอียดกันเลยนะคะ ตัวเครื่องไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ เครื่องเดิมๆเลยนะ นี่ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ ไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะคะ เห็นกันชัดๆเลยเนาะ สติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยค่ะ นี่สติกเกอร์ก็อยู่ครบนะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจออกรถ Ford Ranger สองจุดสอง นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ สวยเดิมทั้งคันนะคะ เป็นกระบะสี่ประตูสีดำ ได้ตัวสูงไปใช้งานนะคะ ราคาของคันนี้เพียง หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เริ่มต้นฟรีดาวน์นะคะ คันนี้ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์สนใจสอบถามรายละเอียดกับเอิญเพิ่มเติมผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ย้ำ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลยนะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดของตัวรถคันนี้เพิ่มเติมได้เลย คลิปนี้เอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ เอิญจะมาอัปเดตตัวรถให้กับทุกคนได้รับชมอีกไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ